เด็ดเมื่อวานน่ะแม่นวันนี้ก็ต้องแม่นเมื่อวานเขาไปลาวกัน เปิดแฟลชเปิดแฟลชเปิดแฟลช
พี่เสือซื้อดอกกุหลาบมากี่ดอก
สิบสอง เอฟ ซี สั่งของมาหลายคนเลยเนี่ยยังไม่ได้ตอบเด้อคุณผู้ชมเด้อ
ถือให้ไปสั่งอะนะ คนเกิดคนคนเยอะหรือหรือพอดี
อืม
คนคนเยอะเกินดอกหรือคน
พอดี
พอดีบ่
อืม
นับคนแล้วเหรอ
อืม ป่ะป่ะป่ะคุณผู้ชมป่ะป่ะ วิ่ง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 
ยืนรออยู่ตรงนี้นะ ยันไปเอาน้ำก่อน ยันไปเอาน้ำก่อน ยัน
เมื่อวานได้ข้ามโขงไป
ออกเต็มเต็ม
วันนี้ วันนี้ขอไทยพอ
สิบหกขอไทยเด้อ
เราเราจุดแต่เราไม่ไม่มีใครไม่ใครไม่มีใครแล้วใช่ไหม เราจะดูเฉยๆใช่ไหมเมื่อวานเนี่ย
อืม
อืม
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ
เราไม่มีใครซื้อเรา
ไม่มีไม่มีไม่มีตัวอื่นปนเลยเนาะพูดถึงเนาะ
เออ
ไปซื้อ
สามตัวตรงเลยเมื่อวานเขาไปโขงสามตัวตรง
แต่มาดูที่ไทยว่า มาดูมาดูเลขไทยที่ว่าจะจะจะขนาดไหนแล้วก็มาดูว่า
คุณได้ไหม
วันนี้เราจุดแล้วแม่จะให้โชค ทุกคนไหม เราจะมาลุ้นกัน ถ้าแม่ให้โชคทุกคนก็เราจะจุดบ่อยๆ
แม่พี่แอนไปเอาน้ำ
บอกไว้ก่อนนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ จุดให้ดู ใครจะเอาไปทำอะไรก็ เอ่อใครจะไป ลุ้นไปอะไรก็แล้วแล้วแต่
ไปโดนโทรศัพท์ไปโดนโทรศัพท์เป็นตรงนี้
คนนั้นๆนะทุกคน จุดให้ดูเฉยๆ
อันนี้ของใคร
ใครอยากเอาไปซื้อไปอะไรลุ้นโชคก็คือแล้วแต่เลย
อืม เดี๋ยวเรารอลุ้นรอลุ้น
ของตรงของชัวร์
โอ้โหมาแล้วเอายังยัง
ยัง
เอาจบ
อยู่ไกลมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง
หลังจากที่เราขายของกันมาแบบ สมบุกสมบันมากทุกคน
อืมเดี๋ยวไปจากนู้นไปจากนู้น
เราจะได้โชคหรือเปล่าเรามาดูกัน เราขายของสมบุกสมบันมากนะ เราขายของอ่ะ แม่ให้ขายของได้ด้วยนะ แม่ขายของเยอะมากใช่ไหม
อืม
แม่ให้ขายของเสร็จแล้วแม่ก็ต้องให้โชคด้วยแม่ย่าช่อแก้ว เนี่ยจะออกมาสวยมากเลยนะแม่ย่า ถ้าจะมาเทปูนพรุ่งนี้ วันที่สิบหกขอให้ทุกคนได้ มีโชคมีลาภกันเด้อ เออเออใช่แบตไอโฟนบอก มันแบตหมด แล้วแต่เด้อโชคภัยโชคมั่นนะก็คือเอาไว้แบบเออเป็นตัวเลือกเป็นตัวลุ้นก็ได้
อันปักหมุดไว้แล้ว
ลองดูก็ไม่เสียหลายเดี๋ยวส่งให้
ง่ายเครื่องนั้นแหละมี
โอเค
แต่ที่เกิดไว้อยู่นะแต่
หา
ไม่เป็นไร
ออกเมื่อวานนี้พวกเจ้าเห็นไปเลยใช่ไหมวันนี้พวกเจ้า เมื่อวานเนี่ยผมบอกใครเห็นวันนี้มาแล้ว
ขอไปไทยเอาขอไปไทย
ไปไทยไปไหนล่ะอยู่ไทย
ขอไปไทย
ขอไปไทย อยู่ไทยตอนเนี้ย
เลือกตั้งนี้เจ้าเห็นเหรอ
อุ้ยมาแล้ว
อืม
มาตัวแรกเลย
มาไวขนาดนี้เลยบอก
เออ นี่ไงตัวแรก
ไม่ตั้งใจว่าเจ้าจะซูมเห็นเหรอ
แปด
ฮะ
แปด
เมื่อวานก็แต่ละคนก็เรียกร้องแปดแปดกันทั้งนั้นเลยแปดโอ้โหเลยมาเลยเหรอ
แปดแปดแปด
อุ้ยจะดูดพรุ่งนี้เทปูนนะไม่ยากสิบห้าเทปูนสิบหกไม่ยากก็ให้ถูกรางวัลเลยนะ
แปดมาแล้ว
นั่งรอ
เอางั้นเลยใช่ไหม
ลุ้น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 
สอง
สอง
อะไร
ไพลิน
บอกสองมา
เพลินเพลินเห็นแล้วเหรอเพลิน
เสือเธอเรียกร้องเมื่อวานมาเลย
แปด
นั่นไง
แปดแปด
โอ้เพลิน
ตัวแรกเสือตัวแรกมาแล้ว
แปด
เลขเธอ
จริงเหรอไพลิน
แปด
นี่ไงเธอมาดูในกล้องฉัน
แปด
อืม
แปดแปด
โอเค
อืม
อืม
เกือบตกล่องนะแปดอะ
อืม
แปดแปดแปด
เออ
แปด
ไม่ยากไม่ยากจะเริ่มสร้างคนด้วยเด้อไม่ยาก
โอ้ย
ขอ ขอไม่ยาก
เนี่ยจะเริ่มสร้างแล้วนะพรุ่งนี้เทพื้นแล้วนะ
ไหว้ไหว้เรียบร้อย
ขอไม่ยากแล้ว
ไหว้แล้วไหว้แล้วคนได้ไม่ไหว้นะ
ใครว่า
ไพลิน
ไพลินไพลินบ้านไม่ยากแล้วเหรอ
ขอไม่ยาก
ไพลินขออะไรอ่ะ
ทำไมมัน
ได้ยินชัดเจนนะคะ
ถ้าปูอุ่นทำไมมันอุ่นกอดปู
ได้ยินชัดเจนเลยค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้ เอฟ ซี กำลังเวียนหัวอยู่
ตอนนี้ยาชีกำลังนึ่งข้าวใช่ไหม
ย่าบอกเลย
ยาชีกำลังนึ่งข้าวใช่ไหม
เอ้า
อะไร
ตีลังกาหรือกล้องค่อย
มันหนักหรือเปล่า
ถ้าถ้าถ้ากระถ้าถ้าเลขมันออกเลขไทยมันออกตรงนี้จริงๆนะกระถางตรงนี้จะไม่ทิ้งกันนะดีไม่เอาออกนะ
อืม
เอาไว้จุด
เป็นกระถางให้โชคไปเลย
ถ้าถ้า
กระถางนี้เราอาจจะได้ดูองค์อิงก็ได้
กระถางนี้ก็จะไม่ไม่เอาออกนะ
อ๋อ
กระถางให้โชค
สิบหก
อาจจะให้โชคเราดูองค์อิง
เอาสองมาสองมาสองมา
ที่จะลูกได้แบบทั้งหมดสอง
สองอ่ะรุ่นสองอ่ะ
สอง
ให้ดูเป็นแนวทางนะทุกคนโปรดใช้วิจารณวิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ลุ้นเฉยๆลูก
เมื่อวานแม่นมาก
เพราะเมื่อวานนี้ไม่มีตัวอื่นแทรกกันเนาะ
อืม
ยังไงคนที่ขี่รถผ่านเขาจะบีบแตรแป๊บแป๊บแป๊บ
เอ้า
ไปลาวสามตัวตรงเมื่อวานนะเขาไปลาว
ไปลาวสามตัวนี่เลย
อืม
สามตัวตรง
สามตัวตรงเลยนะเมื่อวานเนี่ยลาวสามตัวตรงเลยไม่น่าเชื่อเลยแต่เราก็คือเราไม่เราไม่เคยสนใจไงเราจุดแล้วเราก็เฮฮาปาร์ตี้ไลฟ์สดไปไงโอ
แต่เราไม่ได้ เราไม่ได้มีใครสนใจเรื่อง อืม เราสนใจแต่หนึ่งกับสิบหกไง
้
แต่เขาไปลาวเขาโอ
พูดสามตัวตรงนะ
้
ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวลาว
วาน โอ้
อืม
อยู่แต่ไทยเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
มีมีเสือมีเสือกับมืดบอกว่า ไอเห็นแปดใช่ไหม
อืม
เสือกับมืดแป๊ดแป๊ดเลยนะเถียงกันอยู่
ไหนชัดตรงไหน
นี่ไง
เรามานั่งหลายคนแล้วก็เลยแบบเออ แต่ไม่ยากบอกว่าจะให้แบบหลายๆคนอะไรมาเนี้ยคึกคักดีแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้คึกคักดี
มา
ใครเห็นเลขอะไรก็พิมพ์มาได้นะฮะแต่เราไม่พูดเพราะเดี๋ยวเลขมันจะเคลื่อน
มาแล้วมาแล้ว
เอฟ ซี เห็นก็พิมพ์มาบอกเพื่อนๆได้โอ้ชัดอยู่ชัดอยู่
วันจันทร์วันพระใหญ่ตรงกับวันไหว้ตรุษจีนป้าแตนถวายน้ำด้วยนะค่ะ
อ๋อ วันว่าจะจีนนะวันจันทร์นะ
มาแล้วนั่นไง
มันมีหางนะ นี่ไง
โอ้ เออเออใช่ใช่
โอ้ขนลุกอะ ถ้าเป็นเลขห้านะ มันก็จะเข้าเลข
มันเป็นแล้วไหนมันเป็นแล้วเพราะว่ามันขีดตรงแล้ว
มันก็จะเข้าเลขที่ค่อยเลือกตั้งพอดีเลยนะเนี่ย
แปดห้าสอง
เอาอีกแล้ว
สองแปดห้าสองห้าแปดห้าสอง
ใช่เลย
โอ้ไพลินก็ลุ้นมากเลยไพลินอ่ะ เธอลุ้นมากเลยนะไพลินนะ
ป้าจะล้มพอดีเออ
ไพลินเธอลุ้นมากเลย
ป้าล้มไม่ว่าขา ขาปะปุ
เธอรู้เธอรู้ด้วยเหรอว่าเธอดูอะไรอยู่
<laughs> ไม่รู้
เธอนับเลขถูกหรือเปล่า
หัดเขียนเลขสิ
ไหน
หนึ่งลุหนึ่งหาอย่างนี้
ไอ้
ดีว่ะ
เจอ
ไอ้บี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 
ตั้งไว้อย่างนี้พอดีเพราะจริงถ่วงเวลาไว้แบบหลายคนอยู่แล้วยาชีอุ่นข้าวพอดีแล้วก็
ลงไว้พอดี
ลงไข่พอดี
ครูพรสวัสดีครับ
เจ๊ไข่เจียวเสร็จพอดี
ครูพรว่าชัดเจนมากมาแล้วหนึ่งตัว
เอ้าทำไมได้ยินเสียงรถจ่ามาเลย
อย่าเพิ่งไปไหนนะคะเอฟ ซี
อ้าวบ่
เราไปซื้อสิเลย
มาแล้วมั้งไปทำงานแล้วน่าจะกลับมาแล้ว
รอทำอะไรเหรอ ก็รอ
ไม่ใช่แกกลับบ้านแต่เราเราไลฟ์อยู่หรือเปล่า
อันนั้น
รอ
รับ
มาแล้วนะ
สองสามสี่ห้าหก
โชคนะคะรอรับโชค
อ๋อ
ช่างมา
ชัดมาก
แก้วก็มาแล้ว
พร้อมๆกันนะคะ
ค่ะ
เต็มเต็มเลยนะ
ค่ะ
เต็มเต็ม
ยังยังไม่ได้
แปดห้าสอง
เออนะสวยนะแอนนะ
เออเนี่ยเราเราก็ขอสองนะ
ใช่เลยค่ะยังเลยค่ะ
อืม
รอเอา
สองแปดห้า
เลขเหรอใช่แล้ว
ไม่เมื่อยเหรอพลิน
รอรอรอ
นั่งเฝ้า เอฟ ซี อยู่ตอนเนี้ย เอฟ ซี ดูอะไรก็ไม่รู้ตอนเนี้ย
อ้าวทำไมหมุนล่ะพี่ปุ๊
นั่งนั่งเฝ้า เอฟ ซี อยู่ แล้วคุกเข่าเฮ้ยไม่ไม่เมื่อยของเขาเหรอ
คุณจันแดงสั่งเซรั่มแล้วค่าคอมให้แอดเสือนะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้ตอนนี้น้องไพลินคุกเข่าขอ
โอเค
โอ
สอ้ง
สุดยอดเลยเอาขอขอไป
แม่ย่าขอสอง
เอาเด็ดเด็ดลูก
โมเด็ดเด็ดลูก
ขอกับแม่ย่า
โอ้ยส่องดากโอ้โหดากเต็มเต็มไพลิน
อันนี้แปดแปดแล้วแปดแล้วแปดแล้วห้าแล้ว
ไอรินขยับมากล้องปะปุ๊ลูกอ่า
กล้องเขาสูงไหม
แปดห้า เอฟ ซี
ขอบคุณมากครับ
ขอเลขสองนะด้านล่าง
สัญญาว่าสวัสดีค่ะ
มามานี่มานี่
สองมานี่
ป้าแหม่มสวัสดี
มาดู
ขนลุกเลย
ค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วใจเย็นใจเย็น
คุณประกายดาว สวัสดีค่ะ
หิวข้าวไหม
ใจเย็นใจเย็นดู
หนูอยากไปหา
ไม่
ดีๆอย่า
พี่หมิว
ไม่
กระพริบตานะ
มันมืดไป
อืม
ไม่สองก็ขอ
ไม่ได้ พี่หมิวเดินหาย่า
ไปหาใคร
ขอสามแล้ว
จะไปหาพี่หมิวแล้ว
กันอ่ะ
เอาพี่มิวไปแล้วบอก
ดูดีๆอย่ากระพริบตานะเอฟ
พี่หมิวไปห้องน้ำหรือยัง
ซีนะ
สองก็
นี่
พี่หมิวอยู่ในร้านกาแฟ
ขอสาม
เดินไปเบิ่ง
มาแล้วนะคะมาแล้ว
แปดห้าสามค่ะ
นี่ไง
เมื่อกี้พี่หมิวเดินออกมาแล้วนะ
พี่หมิวไป เดินออกไปหาย่าแล้ว
เหรอ
เออ
เราจะไปนะถ้างั้น
พรุ่งนี้เช้าต้องเอา
อย่าเพิ่งเวียนหัว
สายยางมาถึงนี่ไหมจะรดน้ำถึงไหมตรงเนี้ย
รถไม่ได้
ดูดีๆ
หืม
สายยางตรงนี้รั่วอยู่
เหรอ
แตกอยู่ไหมไม่ได้รถ
ต้องรดน้ำนะเพราะว่า
ว่ายังไงจ๊ะ
แต่น้ำเขาก็มีรถรถปูนเขามีน้ำอยู่เนาะพูดถึงอ่ะต้องรดน้ำ
ว่ายังไงจ๊ะ ว่ายังไงจ๊ะ
ปูนไม่ได้ซึมเข้าดินจริง
นี่อันนี้มันหักใช่ไหมไพลินท่อมันหัก
อ๋อสายยางถึงอยู่ป่ะ
ไพลินมานี่
สายยางดึงตรงนี้ถึง
กดนี้ให้หน่อย
ถึงไหม
ถึงต้องมีน้
อะไร
มันไม่เกี่ยวกับท่อนี้สายยางนี้
ไม่มันได้นะนะ
เออเขาดึงมาจากนู่น
กดเลยอ๋อระยะกลัวเหรอ
มันไม่ได้เกี่ยวท่อนี้เออ
กดเลย
ยางครัวดึงมาได้อยู่
จิ้มเลย
ๆมันต้องวางไวเมดด้วยใช่ไหมเนี่ย
No จิ้ม
ไวเมดแล้วมีเหลือไหม
No เร็วๆเราจะจิ้ม
บ้านป้าไงในบ้านป้าไงเดี๋ยว
ไม่มีครับหมดเกลี้ยง
ต้องวางไว้ด้วยเพราะว่ามันจะได้
บอกหวยหน่อย
แข็งแรงเนาะ
กดเลยไหน
มามันจะได้ไม่แตกไม่ร้าว
ให้มัน slope ด้วยมันจะได้ไม่
กดเลย
อ่า
ร้าว
กดอีก
ก็คือให้มัน slope ตามธรรมชาติตอนแรก
ท่านจะ
ว่าจะทำแบบคานสูงๆทีเนี้ย
โอเค เมื่อวานไม่มา
มันว่าตามธรรมชาติไปเลย
ดูดูกล้องนี้ชัดมากเห็นมดวิ่งเลย
ก
นี่นี่
โอเค
ก็ค่อยจะเห็นอยู่วิ่งไปวิ่งมา
ตัวเดิมที่หยิบให้ตัวเอง
เออใช่
นี่ไง
มันต้องมาแล้วแหละ
อันนี้อันนั้นมันลายลายอันนี้ดูดินี่
ไม่จับได้
ทุกคนก็ยังคงที่ไม่มีใครไปไหนเลย
มันลายมันมันเป็นเส้นที่
บางคนบางคน ดูไว้เผื่อ
ไม่รู้ว่าทำไมมันเป็นเส้นไม่ยากยากของเจ้าเป็นเส้น
ไหน
อ๋อไม่น่าล่ะ
อืม
หลักสี่นี่เอง หลักหนึ่งจะไปสู้หลักสี่ได้ยังไง
มา ไอ้สองก็สามมา
มาแล้วนะคะสองตัวแล้วนะคะ
มา
อืม
รออีกตัวหนึ่งค่ะ
อืม
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
มาแน่
ทางช่องไม่ได้ทำการชี้นำเป็นเพียงคอนเทนต์นะจ๊ะแม่นแล้วท่านระวัง
มา มา
ห้าห้าจะมา
หนึ่งสองสามมามา
ไฟ
จับตาดูดีๆจับตาดูดีๆ
คน จ้องไปที่นะ
ค่อยจะเปิดไฟก่อนพี่น้อง
ห้ามกระพริบ
จ้องไปที่นะ
จ้องไปดูคนบ้านคุณ
จ้องขนาดตัวที่สามนี่ จ้องเลยล่ะ
ไม่ลงเลยสองบ่
จ้องไปที่คนบ้าง
สองหรือศูนย์วะ
สีตาเขายังมองไม่เห็นเลย
เดี๋ยวให้มันออกมาอีกหนึ่งตัว
หัวกลมกลม
หัวกลม
หัวกลมกลม
อืม
รู้แต่ว่าหัวกลม ลุ้นจ้าลุ้นแอบเราไม่ต้องลุ้นสี่โมงเย็นอ่ะเราลุ้นตอนนี้ก็ลุ้นได้
ไม่ห้าก็หก ไม่หกก็เก้า
ไม่ต้องถ่ายป้ามากนะไปทางโน้นแล้วนะ
นี่ไงถ่ายตรงนี้
อ่าอย่าถ่ายป้านะทางโน้นแหละ
ไม่เห็นป้านะ
อ่า เพราะไม่อยากจะออกภาพแบบนี้เดี๋ยวนั่นไป
ไม่อยากขยายให้ดูนะจะทำที่ นี่นะ
ไปอาบน้ำก็รอลุ้นก่อนนะคะคุณป้า
ไม่หกก็ห้าไม่ห้าก็หก
จ้า มันจางมากเลยอ่ะทำไมมันจางแบับ
เห็นหรือยังเอฟ ซี เห็นหรือย ง
มันเป็น
จาง
ใครเห็นเลขอะไรบ้างแล้ว
ไม่หกก็ห้า
เห็นแล้วบ่เห็นแล้วบ่
กลมๆ
ใครเห็นเลขอะไรบ้างพิมพ์มาหน่อยนะ
ศูนย์
หืม
แปด อะไร
มันอีกแล้วเหรอ
แปดเหรอ
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ใช่
แปดใช่ไหม
เออมันเป็นเปา แปดห้าแปด
แปดห้าแปด
ใช่ไหมเอฟ
อืมแปด
ซี
ไม่ใช่เพราะว่ามันจาง
ไอ
อืม
จริง
ไออ่ะ ไออ่ะ
แปดนะพี่เสือ
แปดห้า
หึ มันมองไม่เห็น
แปด
แปด
ต้องดูจากไลฟ์สด
แปดแปด
ต้องดูโทรศัพท์เครื่องไลฟ์สด
แปดห้าแปด
หืม
ดู
ของค่อยดูไม่เห็นเลย
แปด
โทรศัพท์ค่อยมันมัวไปหมดเลย
ใช่ สรุป ตามนี้ เห็นแล้ว
ร้อน ร้อนเลย ห้าสามสาม
แปดห้า
ไม่ร้อนเลย
แปดห้า
ร้อน
แปดแปดห้า หกเหมือนเลขหก
จะดูไปเรียกอะไรเอาไปดูเอาใกล้ๆสิ
เออคอยเห็นเป็นเลขหก
เออคล้ายคล้าย
เอฟ ซี แบบขยายภาพมัน
คล้ายคล้ายหก
หกหก
อืม
แปดห้าหก
แปดห้าหก
ป๊า
หกหรือแปดแปดห้าแปดห้าหกหรือ
ด
เดี๋ยว
แปด
เลข
เดี๋ยว
ห้าแปด
พี่เสือเหรอ
ดูใกล้ๆ
เออ
เลขเลือกตั้งพี่เสือแปดห้า
มา
ห้าแปดหกเลขเลือกตั้งอ่ะ
เหรอ
อืม
สามตัวเลยเหรอ
ใช่
เออ
โอ้จะได้อูอิงอีกไหมมา
อยู่
โอ้ตื่นเต้น
แอนไหนใกล้ที่แอน
ทำไมกล้องแจ่มเลย
ถ่ายช็อตถ่ายช็อตถ่ายช็อต
ไม่หกก็แปด
อ๋อ
หกหก
เอฟ ซี บอก
กล้องไม่แจ่มเลย
นี่ไง
อืม
ฮาดคุณผู้ชม
มันเป็นอะไร
นี่นี่
พูดว่าอะไรหกหรือแปด
แม่ดาก็ดูไม่เห็นเลย
ป๊า
นี่ไงแปด
ดเลขเลือกตั้งพี่เสือเลขนี้เลยนะเนี่ย
แปด แปดห้าหก
มันเป็นเพราะเปิดไฟแบบเปิดไฟเปิด
แต่ก็มนเหมือนตัวเลขหกเนาะ
ใช่ไหมแอร์ ใช่ไหมเลขนี้ใช่ไหมดูในไลน์กลุ่มลึกลับ
แล้วหกมันเขียนไปยังไงอะพวกเจ้า มันถ้ามันติดกันอย่างนี้มันไม่ใช่หกนะ
เพื่อไม่น่าไม่น่าพลาดนะ
หก
แอนโน้ตเอาไว้
แปดห้าหก
นั่น
น่ะ
จริงๆด้วย
หรือว่าแปดห้าแปด
จริง โอเค อันนี้ชัดนี่
เออวะ
อ๋อ
เลขพี่เสือ
เอา
เฮ้อ๋อคุณร้อย
โอเค
เฮ้ย
เจอแล้ว
ลอตเตอรี่อยู่ไหนอะ
เฮ้ย
เราค่อยไม่เห็นเลย
สร้างว่ะ
คุณผู้ชม
ลอตเตอรี่ เข้ามาที่ลอตเตอรี่พัด
ถึงกับขนลุก เลขพี่เสือเลือกตั้งครั้งแรกที่บ้าน ลุงพลบ้านเลขที่สองหกเจ็ดจำปาดง
อ่าความเป็นเรียบร้อย
ใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกเลขนี้เลย
โอเคทุกคน
คนเยอะเนาะของเราลำดับที่สองร้อย
ไปแล้วนะดูย้อนหลังได้นะคะทุกคน
อ๋อ
โอเคค่ะ เอฟ ซี
โอเค ได้ค่ะโอ้โหหันมาโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โหมาไม่อยู่คนเดียว
อ่า
แบตก็จะหมด เอฟซี
มาอยู่คนเดียวทุกคน
สวัสดีค่ะ
เห็นหรือยัง
เอาทำไมไม่
แบตก็จะหมดแล้วขอลงไลฟ์ก่อนนะ
เอาทำไมไม่เห็นล่ะ
มาแล้ว กล้องไม่ได้
ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์มาบอกเลยนะนี่
ใครมีสูงอ่ะค่อยจะดู
พี่เสือไม่บอกนะพี่เสือบอกแต่เลขที่พี่เสือไปเลือกตั้งมาคือเลขนี้เท่านั้นแหละ
เออดูใกล้ๆหน่อย
ดูใกล้ๆดีกว่า
เออ
เดี๋ยวนะ มาดูใกล้ๆนะคะ
ให้เอฟ ซี ดูหน่อยอะไร
ดูใกล้ๆเดี๋ยวเด้อ ดูแล้วจะได้มี
โอ้กล้องชัดเหรอ
รางวัล
แปดห้า หกใครเห็นแปดก็แล้วแต่เนาะ
แต่ค่อยว่า
อ่าเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวพี่เสือพาไปดูใกล้ๆแล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้มันยังห่างอยู่นะ
เดี๋ยวค่อยๆก่อนค่อยก่อนค่อยก่อนค่อยก่อน
อ่าคนละห้าวินาทีนะคนละห้าวินาที เนี่ยใช้เน็ตส่วนต
เอฟ ซี ไม่เห็น นะเดี๋ยวจะพา
ัว
เอฟ ซี ดูใกล้ๆนะ เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ
เฮงเฮงรวยรวย
ใครเห็นพี่
เจอกันไรหน้านะคะ
เฮงเฮงรวยรวย
วันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ เอฟ ซี ไก่ไก่แล้วมาเบิ้งไก่ไก่เบิ้งไก่มันบ่เห็น เวลาซูมมันก็ไม่เห็นหุ่ง
ข้างลานปู่นะ
เห็นหรือยังคะเอฟ
โอ้
ซี จ๋า
เสือ จ้า
เอฟ ซี ดูเอาเด้
หายากนะคนติดตามแบบเนี้ย
อ
โอ้ ตามเพิ่ม
สองคน
ก็ยังดีก็ยังดี
นี่ นะ เอฟ ซี
ตามหน้าใหม่สองท่าน เสือจ้องเลย
แม่อยากให้แล้วเด้อ
เสือจ้องอย่าอย่าสั่นเสืออย่าสั่น
สั่นสั่นสั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวมือมันสั่น
มือมันสั่นเลย
ตอนนี้พี่เสือกั้นหายใจอยู่นะให้ เอฟ ซีเห็นชัดๆเนี่ย
ฮะ กั้นหายใจเลยบอ
เออกั้นหายใจเลยนะเนี่ย
โอ้ย ของค่อยเนี่ยมันสั่นจน เอฟ ซี ตาลายเวียนหัวแล้ว ยิ่งดูใกล้ยิ่งสั่น
อ่ะแค่นี้นะ เอฟ ซี นะชัดเจนแล้วนะโอเคขอบคุณทุกท่านนะครับขอ
ไปจ๋ามั่งจ๋า
เห็นแล้วเห็น
ลงไลน์ก่อน
เอ๊ะ
เห็นแล้ว อันนี้ช่องนี้เหรอ?